หนึ่งสิ่งที่คุณต้องมีถ้าอยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าให้สำเร็จ นั่นก็คือ ความอยากที่มากพอ พัดต้องบอกเลยว่าหลายๆคนชอบพูดว่าอุ๊ยคุณภัทรอยากมีแบรนด์ของตัวเองจังเลยอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอยากอยากอยากหลายๆคนพูดแบบนี้แต่ที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำหรือยังทำแบรนด์เสื้อผ้าออกมาไม่สำเร็จสักทีเป็นเพราะว่าคุณยังอยากไม่มากพอ พัดจะยกตัวอย่างของลูกศิษย์ที่สำเร็จในการสร้างแบรนด์อย่างรวดเร็วเพราะเขามีความอยากที่มากพอให้ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่างว่าแค่ไหนหรอที่เรียกว่าความอยากมันมากพอ ยกตัวอย่างเช่นน้องเอมนะคะ ซึ่งน้องเอมเนี่ยมาสมัครคอร์สมือใหม่หัดสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเงินล้าน แล้วใช้เวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้น ก็ปล่อยคอลเลกชันแรกเรียกว่าเร็วมากๆ และทุกวันนี้แบรนด์ของน้องประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ มีทั้งแฟชั่นโชว์แล้วก็มีดาราอีกหลายๆท่านใส่ชุดแบรนด์ของน้องนะคะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้น้องประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เพราะน้องมีความอยากที่จะสำเร็จมากๆ ประโยคที่น้องบอกกับพัดตอนที่น้องสมัครนะคะ พี่ภัทรคะ หนูลาออกจากงานแล้วนะคะ หนูมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง หนูจะต้องสำเร็จในการทำแบรนด์เสื้อผ้าให้ได้ แล้วน้องก็ลุยแบบจริงจัง ในคอร์สนะคะ ก็จะมีเวิร์กช็อปแบบ 10 กว่าเวิร์กช็อปให้ทำ ซึ่งน้องเรียนแล้วก็ทำเรียนแล้วก็ทำ แล้วก็ปล่อยคอลเลกชันแรกออกมาเร็วมากๆ น้องคนนี้แหละคือตัวอย่างของความอยากสำเร็จที่มากพอ จนทำให้น้องสำเร็จอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะตัวอย่างที่2นะคะก็คือคุณ A เนาะคุณ A ตอนที่มาสมัครนะคะ ก็มาทำแบรนด์เนี่ยอยากจะทำแบรนด์ชุดคู่แม่ลูก ซึ่งคุณ A เนี่ยมีลูกสาวน้อยๆนะคะน่ารักมาก แล้วก็ตอนนั้นคุณ A เล่าให้พัดฟังว่าเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเป็นคนทำงาน แต่พอแต่งงานมาแล้วพอมีลูกใช่ไหมก็ต้องออกจากงานแล้วก็มาเป็นแม่บ้านดูแลลูก ซึ่งหลายๆคนเนาะคุณสามีหลายๆคนก็อยากให้ภรรยาเนี่ยเป็นแม่บ้านมีเวลาเต็มที่ในการดูแลลูกแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนเขาต้องการคือ เขาต้องการความภูมิใจในตัวเอง การที่ไม่มีรายได้เข้ามาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็น working woman เคยมีรายรับเข้ามาตลอด แล้วต้องมาเป็นคุณแม่ไม่มีรายรับเข้ามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอะค่ะ คุณค่าในตัวเองอะมันค่อยๆลดน้อยลง ทุกคนนึกออกไหมคะ ซึ่งความรู้สึกตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้คุณเอรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยอยากจะมีรายได้เป็นของตัวเอง อยากจะช่วยสามีแบ่งเบาภาระ แล้วก็อยากมีความภูมิใจในตัวเองด้วย ซึ่งความอยากตรงนี้มันรุนแรงมากๆ เลยทำให้คุณเอนะคะ ตั้งใจในการทำแบรนด์เสื้อผ้ามากๆ แล้วลูกสาวก็คือไปช่วยถ่ายแบบแบบน่ารักมากๆ และตอนนี้นะคะ แบรนด์ของคุณเอประสบความสำเร็จอย่างมาก ปล่อยมาทุกคอลเลกชันคือหมดตั้งแต่รอบ pre-order ตลอดนะคะ เรียกได้ว่ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะ จะต้องไวด้วย ดังนั้นนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่วันนี้มาเป็นคุณแม่ และจากที่เคยมีรายได้แล้วมาต้องไม่มีรายได้ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเติมเต็มคุณค่าให้กับตัวเองด้วยการหารายได้เข้าสู่ครอบครัว ซึ่งความอยากตรงเนี้ยความรู้สึกตรงเนี้ยมันแรงกล้ามากๆที่จะทำให้คุณสามารถทำแบรนด์เสื้อผ้าได้สำเร็จนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือน้องแต้วนั่นเอง ซึ่งน้องเนี่ยคือเรียนจบแล้วก็กลับแม่ฮ่องสอนขึ้นดอยเนาะแล้วก็ตั้งใจมากๆว่าอยากจะทำแบรนด์ของตัวเองให้ success ซึ่งน้องอะเล่าให้พัดฟังว่าตอนที่น้องบอกครอบครัวว่าจะมาทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง ครอบครัวก็คือไม่เห็นด้วยเลย คืออยากให้น้องอะไปหางานประจำทำให้มีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็มีคำหนึ่งที่แรงมากๆที่คุณแม่พูดกับน้อง คุณแม่บอกว่า แม่เนี่ยเย็บผ้ามาทั้งชีวิตยังไม่รวยเลย ความรู้สึกของน้องตอนนั้นคือ น้องอยากจะทำให้คุณแม่เห็นว่าการทำแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยมันสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆ และทุกวันนี้นะคะ น้องทำแบรนด์มาแล้ว 4-5 ปีเนาะ น้องเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆเลยน้องเนี่ยเป็นนักศึกษาที่มหาลัยเดียวกับพัดเนาะ จบมาแล้วก็เริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าเลย ทุกวันนี้นะคะ ออเดอร์ต่อเดือนหลายพันออเดอร์ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็นเลยว่า การทำแบรนด์เสื้อผ้าสามารถประสบความสำเร็จได้จริง และความอยากที่เป็นตัวผลักดันให้น้องสำเร็จขนาดนี้คือ น้องอยากทำให้ครอบครัวเห็นว่า การทำแบรนด์เสื้อผ้าสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้ และทำให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆ ทั้ง3ตัวอย่างนี้นะคะ คือความอยากที่มากพอทำให้ทุกๆคนสามารถทำแบรนด์เสื้อผ้าประสบความสำเร็จได้เร็วและยั่งยืน เพราะทุกๆคนนะคะทำแบรนด์มาแล้วกว่า 2-3 ปี คือมันไม่ใช่ทำแค่คอลเลกชันหนึ่ง 2 คอลเลกชันแล้วเลิก แต่นี่ทุกคนทำมาแล้ว 2-3 ปี และยังทำต่อไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่พูดว่าอยากทำแบรนด์ของตัวเอง แต่บางคนก็ทำงานประจำอยู่ รายได้ก็ดี แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตตอนนี้มันก็ดี แต่ก็อยากทำแบรนด์ ใครที่เป็นแบบเนี้ยมักจะทำแบรนด์ไม่สำเร็จ เพราะคุณยังไม่ได้มีความอยากที่มากพอ ยังไม่มีเหตุผลที่จะบอกตัวเองว่าทำไมฉันจะต้องทำแบรนด์ให้สำเร็จนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากจะสำเร็จในการทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ไปหาความอยากที่มากพอแล้วคุณจะสำเร็จในการทำแบรนด์เสื้อผ้าอย่างแน่นอนค่ะ